พามาดูบอนสีบ้านๆกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่งามมากต้นนี้บอนบ้านๆนะคะ นี่เลี้ยงตามธรรมชาติเลยนะคะนี่ สีสันสวยมากงามมากๆเลย อันนี้เขาเรียกว่าเพชรพันล้านนะคะ เพชรพันล้านเป็นบอนสีที่สวยมาก สีสันเขาจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ฟอร์มกอเขางามมากเลยนะคะ ฟอร์มกอมางามมาก อันนี้เขาได้แดดดีนะเขาได้แดดดี สีสันเขาก็เลยสวยงามแบบนี้เลยดู สวยมาก พุ่มนี้ มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าพระนะคะ
หนุมานอมพระ
นี่สีสันเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ สีสันเขาจะหวานแววแบบนี้เลยตระกูลหนุมานนะคะ อันนี้ก็ฟอร์มใหญ่เหมือนกันนะคะ หนุมานอมพระพรานะคะ สีสันเขาสวยสวยดู นี่เรามาอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะดู <laughs> สีสันกลมกลืนกันเลยนี่ งามจังเลยดูสีสันของเขาเนาะ อืม นี่แล้วมาต่อด้วยอันนี้ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้เป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนเก่าเขาเรียกว่า อ่า หลวงราชเสน่หานะคะ สีสันเขาจะสวยแบบนี้เลย ใบเขาใหญ่นะ ใบใหญ่แล้วก็หนามากๆเลยนะคะนี่ สีสันเขาสวยค่ะ ตอนนี้มันเป็นฤดูฝนนะคะ บอนสีก็เลยงามงาม สีสันเขาสวยๆทั้งนั้นเลยดู โอ้โห แล้วมาดูอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าชายชน อันนี้หลายกอมากเลยในในกระถางเดียวกันนะคะ สวย ก็มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่ามัคควานลังสรรค์นะคะ บอนสีที่น่าเล่นอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ สีสันงามงามงามเลยโบ เนาะ สวยจริงค่ะคุณผู้ชมขาดู เมื่อก่อนนี้ราคาจะแรงมากนะคะ มัคควานลังสรรค์ แต่ตอนนี้ราคามันถูกลงมากแล้วนะคะ ดูต้นนี้สวยมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมขาดู สีสันเขางามงามจริงดู โอ้ยสวย มาก ดู แล้วมาต่อด้วยต้นนี้ ต้นนี้นี่ ชายชนนะคะ แดงทุกใบนะคะนี่ เมื่อก่อนนี้ถ้าเป็นแดงแบบนี้ในราคาจะแรงมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ สีสันเขางามงามงามดู ชายชนนะคะ บอนสีที่แทบจะมีกันทุกบ้านเลยนะคะ นี่ คนไหนที่เล่นบอนสีนะคะ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าไก่แก้วตัวงามนะคะ บอนสีที่สีสันเขาสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นทรงพุ่มเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม ดูสีสันเขา งามค่ะ อันนี้เป็นบอนเก่าเหมือนกันนะคะ เป็นบอนเก่าเป็นอยู่ในตระกูลไก่นะคะ นี่เขาเรียกว่าไก่แก้วตัวงามนะคะ สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้แหละ เมื่อก่อนนี้คนเขาเล่นกันเยอะนะคะ ขยันเที่ยวชาแนลก็เคยมีแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชม งามงามจริง มาดูต้นนี้ อันนี้เขาเรียกว่าม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลเป็นบอนสีที่น่าเล่นมากๆเลยนะคะ เป็นบอนเก่าเหมือนกันนะคะนี่ สีสันของเขางามงามนี่กำลังจะมีดอกแล้ว นี่ดอกของเขานะคะ นี่สีสันเขาสวยค่ะม่วงมงคล บอนสีที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ บอนสีที่ชื่อดีมีความหมายอีกต่างหากเลยนะคะนี่ สีสันคนไหนยังไม่มีก็หาจับจองกันได้แล้วนะคะคุณผู้ชม สีสันเขาก็จะงามประมาณนี้เลย มาต่อด้วยต้นนี้ อันนี้หนูไม่รู้ว่าเขาชื่อว่าอะไร น่าจะเป็นไอ้นี่ไหม อะไรนะ ตะวันชิงภพไหม น่าสีสันเขาคล้ายๆนะ แต่ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะ หนูก็จำผิดจำถูกค่ะคุณผู้ชมคะดู สีสันเขางามดีนะหนูว่านะ สีสันเขาสวยดี นี่ สวยดี มาดูต้นนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเทพเทวานะคะ คุณผู้ชมคะ นี่เป็นบอนสีที่สวยนะ สีสันสวยสวยดู สีหวานแววเลย สีสัน เทพเทวาบอนสีที่น่าเล่นอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ชม งามงามงาม <laughs> นี่มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าไอหัวใจมังกรนะคะ บอนสีพื้นอ่าพื้นใบจะเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็ก้านกระดูกจะเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม สีสันเขางามงาม อันนี้เป็นฟอร์มกอเหมือนกันนะคะ เป็นฟอร์มกอที่น่าเล่นมากๆเลยนะคะนี่ สีสันเขางามจริงค่ะคุณผู้ชมขาดู สวยเนาะ เขาเรียกว่าหัวใจมังกรนะคะ นี่ ดูแทงหลอดออกมาใหม่งามงามดู ฟอร์มใหญ่ใหญ่ดู สีสันเขา นี่ สวยค่ะคุณผู้ชม มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าหนุมานข้าวเฝ้านะคะ คุณผู้ชมคะ สีสันเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะหนุมานข้าวเฝ้า สวยจริงค่ะคุณผู้ชมดู สีสันเขางามงามงามเนาะ หวานแววเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะดู บอนบ้านๆนะคะ แต่สีสันจัดจ้านน่าดูเลยนะคะ คุณผู้ชม สวยอะเนาะ ดูก้านไอ้ก้านกระดูกของเขาจะเป็นสีสีชมพูสดแบบนี้เลยนะคะ ทุกใบเลยค่ะคุณผู้ชมดู นี่งามจริงเลยสวยมากต้นนี้ อืมมาต่อด้วยต้นนี้นะคะนี่ ต้นนี้สวยมากดู สวยมากๆเลย อันนี้เขาเรียกว่าแดงหน้าวัวนะคะ หรือหน้าวัวแดงนั่นเองนะคะนี่ เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าสะสมมากๆเลยสีสันหวานแววเลยนะคะ คุณผู้ชม ดูงามงามงามนี่เป็นบอนเก่ามากๆเลยที่ภาคใต้จะมีกันเยอะมากนะคะ บอนเขาเรียกว่าแดงหน้าวัวหรือแดงหน้าวัวหรือหน้าวัวแดงนะคะ แล้วแต่จะเรียกนะคะ แต่ละคนก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าสีสันเขาก็จะสวยงามประมาณนี้เลยคุณผู้ชมคะดู งามมาก สวยงาม ดู มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้หนูก็จำชื่อเขาไม่ได้เหมือนกันนะคะนี่ คนไหนรู้ก็ช่วยบอกทีนะว่าเขาชื่อว่าอะไรนะคะนี่ ต้นนี้ก็งามงามงามค่ะค่ะ คุณผู้ชมคะดูสีสันเขา สวยจริงเนาะ ดูงามจังเลยอ่ะ ดูสีสันแล้วเอามาวางอยู่ใกล้กันด้วย สวยมากเลย ดู มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะ อันนี้เขาเรียกว่ากวนอิมนะคะ ต้นกวนอิมสีสันเขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะนี่ งามมากเลยสีขาวสะอาดตาคนไหนที่ชอบสายสะอาดสะอาดตานะคะ นี่แนะนำเลยนะคะเขาเรียกว่ากวนอิมนะคะนี่ ต้นเขาเยอะมากดูออกใบเขากำลังงามเลยค่ะเขาเรียกว่ากวนอิมนะคะบอนสีที่น่าเล่นหรือน่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะหลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆของขยันเที่ยวชาแนลแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะ ช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า พี่น้องจ้า